เดินมา ข้างบ้านเห็น ด้านหลังบ้านเห็นมะละกอกำลัง พอดีเลย ได้ไอเดียแล้ว จะทำเมนู พิเศษนะครับ ทำเมนู แกงอ่อม เพราะตรงนี้ก็พอดีมีโหระพาพอดี ทำแกงอ่อมเนื้อใส่ มะละกอ ห่าม หรือบักหุ่งเหิ่มบ้านเรานะครับ มะละกอที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาหั่นชิ้นพอดีคำนะครับ ไม่เล็กให้ใหญ่เกินไปนะครับ พอดี อันนี้คือเนื้อที่เราหั่นนะครับ ซื้อมา เป็นกิโลแล้วก็เรามาหั่นแบ่งถุง กะว่าครั้งหนึ่งเราจะกินใช้ประมาณเท่าไหร่หั่นแบ่งถุงไว้นะครับ คือหั่นไว้ก่อน เวลาเอามาใช้งานมันถึงจะใช้งานง่ายนะครับ นี่เนื้อที่ฟรีซไว้แบ่งถุงไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาอ่อม ไปกันต่อเลย ถ้าขี้เกียจตำนะครับขี้เกียจโขลกตำครกก็บดเอาปั่นเอานะครับเครื่องปรุง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับแล้วก็ พริกหน่อยนึงพริก ขี้หนูนะครับพริกสด แล้วก็หยอกเกลือไปผสมเลยนะครับสักหน่อยนึง ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ปั่น ผสมเลยหอมแดงหัวหอมแดงถ้ามีก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับหัวหอมแดงสัก 3-4 หัว หอมแดง ถ้าท่านที่ต้องการความเข้มข้นเพิ่มขึ้นหรือกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะครับก็ใช้พริกแกง ผสมเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ใช้พริกแกงเพิ่มเข้าไปได้นะครับ หรือถ้าไม่มีเวลา หาไอ้ของสดๆอย่างนี้จริงๆนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย แล้วก็เอาพริกแกงเพียวๆก็ได้นะครับถ้าหาไม่ได้นะครับ พริกแกงจากนั้นเราก็ นำเนื้อที่สับไปแล้วนะครับ ที่สับไปแล้วมา ใส่ในกระทะเลยนะครับลงกระทะเลย ตอนนี้พริกแกงนะครับ แกง ลงไปนะครับ นี่คือ น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนเราใส่ น้ำร้อนเรา ถือกัดล้างไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยล้างอีกทีนะครับ แล้วคนให้เข้ากันก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดไฟเลยนะครับเปิดไฟปานกลางๆนะครับ แล้วคนว่ากะเกือบ ให้มันเข้ากันดีก่อนนะครับแล้วค่อยเอามะละกอลงนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเหยาะน้ำปลาร้าลงไปหน่อยหลังจากที่มันเดือดนะครับแล้วก็เท มะละกอที่หั่นไว้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งคนนะครับ ให้มะละกออบเนื้อข้างล่างเราก็ปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะครับสักครู่นะครับ แล้วเราก็จะมาคนให้เข้ากันนะครับทีนี้ครับสักครู่ปล่อยไว้สักครู่แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ โอ้กลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากนะครับ หอมเครื่องสมุนไพร ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดต่างๆแล้วหอมน้ำปลาร้า วูดูน้ำบูดูอีสาน คนเข้าแล้ว แล้วก็ปิดฝาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับปิดฝาไว้ก่อนนะครับ แล้วลดไฟลงหน่อยลดไฟให้อ่อนลงหน่อยนะครับ คงกะว่าประมาณนึงก็คงจะ สุกแล้วนะครับสุกดี ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของ นางเอกของเรานะครับ คือโหระพานะครับโหระพา ก่อนจะยกลงนะครับใส่โหระพา คลุกเข้าไปนะครับ ใส่โหระพานะครับ คนให้ทั่วนะครับ แกงอ่อมก็จะประมาณนี้นะครับเราจะไม่ให้น้ำเยอะนะครับ ถ้าน้ำเยอะมันจะไม่อร่อยนะครับ ให้น้ำพอ คลุกคลิกหน่อยแต่ก็เกินคลุกคลิกนะครับก็คือ มีน้ำพอได้ซด นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ต้องให้ น้ำเยอะนะครับ คนปึ๊บ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ ปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กะว่าผักสุก ผักยุบลงแล้วนะครับแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ แต่เพื่อความแน่ใจก็ชิมก่อนสักรอบก่อนก็ได้นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่คือแกงอ่อมอีสานนะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวจะติดใจ อร่อยจริงๆรับรองครับ